ได้ที่รับแล้วไหมเนี่ย จะหาให้เจอให้ได้เลยคอยดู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 
อ่าหาต้นหาต้นหาต้นให้เจอ
เล่นที่รับกันปะนี่
อยู่ที่เขาดีๆด้วย เมื่อกี้ใครแอบกินน้ำวะ
เขานี่แหละ
แหม กูบันทึกอยู่ <laughs> นึกวิดีโออยู่ ระวังอย่าไปจับตรงสีเขาสิลูก อืม
เล่นที่รับกันหรือเปล่า
ปิดท้ายต้องที่รับอยู่แล้ว
ไม่ปิดท้ายแล้วเหรอ
เออห้าโมงแล้วนี่
ไป ที่รับอีกแล้ว
<laughs> อย่าบอกนะว่าคิดว่าอยู่ใต้ไม้ ก็เป็นไปได้นะ ถ้าทำห้องลับถ้าทำช่องลับไว้เป็นไปได้ แต่ประเด็นคือกลัวงูอ่ะสิ ก็เคยคิดเหมือนกันว่าจะทำตรงนั้นนะแต่มันทำไม่เป็น ใช่
มันช่างมิดอะไรอย่าง ต้นมะยมเหรอมีน้องต้นอยู่ไหม
<laughs>
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
เฮ้ยเบาๆสิเดี๋ยวต้นไม้เขาพัง อืม
ตัดลงไว้ปะวะ ไม่
อ้าว
อยู่ไหน อยู่ไหน คิด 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 คิดมาไม่เหมือนครับ เล่นที่ลับทำไมบอกไม่ได้เล่นที่ลับ โอ้ย
ที่รับปิดท้ายไง
สุดท้ายหนูหาเจอไหม
มันก็ต้องใช้ความพยายามสิเว้ยเฮ้ย
ก็มีเวลาจำกัดจะหาเจอไหมนะ
เอ้าคนเรามันก็ต้องมีเวลาจำกัดสิเว้ย ใครจะมีเวลา ตลอดคนเรายังมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ฮะมันมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งนาทีหรือเปล่าหรือหนึ่งวินาทีไหมมันก็คนละยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนั่นแหละ คนเรามันก็ต้องมีการจำกัดเวลาบ้างในบางเรื่อง
มันซ่อนในกล่องปะวะ ไม่มี เฉลยเมื่อไหร่ครับบอกหน่อยครับน้องต้นอยู่ไหน
งานสุดท้ายแล้วนะ
กี่วิ
เนี่ยอีกแป๊บนึงเนี่ยเพราะว่า memory มันจะเต็มแล้วเดี๋ยวตัดต่อหนังไม่ได้
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ เฉลยก็ไม่ได้เพราะเป็นที่ลับหาก็ไม่เจอเพราะเป็นที่ลับ อยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมด
บายบาย เอาต้นออกมาได้แล้วลูก เอาไปเลยลูกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว